เอา ยาวแล้วนะครับยาวแล้วยาวทีเดียวเลยยาวกันไป ยาวกันไปทีเดียว เออครึ่งทางได้จะครึ่งทางแล้ว นิดนึง อย่าเพิ่งหมด ยาวไปยาวไป เออ อันนี้เกียร์หนึ่งนะครับ ถ้าสี่ล้อไม่ไหวก็ต้องอัพสี่ล้อหกขา อืมจะจะสุดแล้วครับ อีกนิดนึง ครึ่งทางแล้วมั้ง อืม
หมด
เฮียแล้วครับ อะไรหมด
มาหาหินนุนละหาหินนุนละ
เฮียแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไม่ไหวแล้วครับ
นี่หินนุนก็แล้วเดี๋ยวผม เร่งเครื่อง ส่ง
ตอนนี้ ขึ้นไม่ไหวแล้วนะครับจอดแล้ว กูไปช่วยดีกว่าไหม หา ไม่ต้องแล้วมั้ง ดีมันยังดีมันยัง เบรกมันยังเอาอยู่อะ ถ้าเบรกมันเอาไว้อยู่ทำไง
เบรกต้องเอาอยู่อยู่แล้ว
มึงอย่าบอกว่าอยู่แล้วดิ กูเห็นมาหลายที่แล้วที่มันไหลลง
โอเคครับพี่ ผมต้องปล่อยนะ พี่มือออกเกิดมันพลาด
อ่า ผมเร่งเครื่อง
เออ ใจกูหายวาบเลย เฮียแล้วเฮียแล้วอย่า อย่าไหลลูกอย่าไหลลูกโอ้ย แม่ง
โอ้ยแย่ดึงเบรกมือไว้สตีนเอ้ย
โค้งด้วยเฮีย
อ่ามึงเอาใหม่เอาใหม่
เออ เอ้ย โอ้โห ไม่ขึ้นอ่ะ
ขยับมาทีละนิดเนี่ยแหละพี่
ตรงนี้นิดเดียวเนี่ยนะ
มึงมึงรู้ได้ไงโค้งหน้าโค้งโค้งไปอาจจะมีอีกก็ได้นะ อืม อ๋อเดี๋ยวตัดตัดต่อภาคหน้านะฮะ